ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันตีนึกว่าแก้วตัวตี อ๋อมันเป็นพลาสติก ตั้งนี้ก็ร้อนเกินไม่ไหว ร้อนร้อน นกกระทาครับโอ้ นกกระทาย่างครับ รู้สึกว่ามันจะร้อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อน อ๋อ แบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
20 บาทจ้า
อ๋อตัว20 บาทนะครับ เขาจะให้แบบไหนเขาจะให้แบบสับๆหรือว่ามีน้ำจิ้ม
แล้วแต่ครับผมสับกันบางคนก็สับบางคนก็ไปฉีกคือของเราจะไม่มีน้ำจิ้มคือของเราจะเป็นน้ำหมักสูตรสมุนไพร
อ๋อเป็นตัว อ๋อสูตรสมุนไพร
คือความอร่อยมันเข้าอยู่ในเนื้ออยู่แล้วครับผม
อ๋อนี่ครับอ๋อเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมฮะ
เป็นแฟรนไชส์ครับ
แฟรนไชส์นกกระทาหันนะครับ หมักน้ำสมุนไพรนะครับอยู่ที่สายใต้นะ
ครับผม
เขาเรียกตลาดไหนบาซ่าไหมตรงนี้
ครับผม
ตลาดไหนบาซ่า
ตลาด
ตลาดกลางคืน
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 สายใต้ใหม่
สายใต้ใหม่นะครับมาหาซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับขายกันทุกวันนะฮะ
ของผมวันจันทร์อย่างเดียวครับผมเฉพาะวันจันทร์
อ๋อเฉพาะวันจันทร์
นานไหมอ่ะ
เฉพาะวันจันทร์
ใช่แล้วครับ
ก็ย่างกันไม่ทันเลยนะแบบนี้นะก็มีคนมารอคิวแบบนี้นะครับ นี่ขนาดเร่งไฟแล้วนะครับยังไม่ทันเลย
ครับผมย่างแต่ 4 โมงเย็นไม่ทัน
ไม่ทันนะบางทีเร่งไฟมากมันก็อาจจะไหม้ได้นะฮะต้องส่วนขา
ไม่ครับผม
เราต้องคอยระวังนะฮะไม่งั้นจะเสียของนะฮะขาดทุนได้นะครับ
เอาสามตัวนะ
ครับผมรอสักครู่นะ
ตัวละ20นะฮะ3ตัว60อันนี้บางทีบางคนอีสานเขาซื้อไปลาบก็ได้นะ
ใช่ครับผม
เอาไปสับๆๆแล้วทำลาบ
บางคนเขาก็เอาไป แกงก็มี
เอาไปแกงได้แกงนกแกงป่านะไปลาบนะลาบ เหมือนลาบนกอะไรพวกนี้ได้ครับ แต่ตรงนี้เขาแค่ย่างแล้วก็ขายนะครับตัวละ20 บาทนะครับโอ้โห น่าสนใจมากครับ ตรงนี้ขนาดอยู่ไกลๆยังโอ้โห ร้อนเลยฮะ นี่ครับ
รับประกันครับผมอร่อยที่สุดในโลกครับผม รอสักครู่นะ คนขายไปไหนแล้ว ของพี่กี่ตัวนะครับ มาด้วยกันไหมเอ่ย รอแป๊บนึงนะเพราะว่ามันมีคิวอยู่สองถุง
นี่ครับ มัน มีคิวมีอะไรด้วยนะครับบางที ไอ้ที่ไม่ทันก็คือย่างไม่ทันเองนะฮะเพราะว่า ไฟมันต้องเร่งต้องคุมให้ดีนะไม่งั้นจะไหม้นะฮะเนี่ย ขายกัน2คนนะอีกคนนึงก็ย่างอีกคนนึงก็ขายนะฮะเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวไปดูตรงที่เขาสับด้วย โอ้ใช้ถ่านแบบร้อนมากเลยครับยืนไกลๆยังร้อนเลยฮะ เดี๋ยวผมไปดูตรงที่เขาสับนิดนึงครับ
ไอ้บิวไปยังวะ ไปแล้วแหละเนาะป่านนานแล้วเนาะ ตอนแรกออกมาปิดออฟฟิศยัง ใครมาก่อนคะ กี่ตัวคะ สับไหมคะ ไม่เอาหัวนะ จ้า เอาสามตัว เดี๋ยวมาเอา สามตัวสามตัวเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ ค่ะ
คนละ3ตัว3ตัวนะฮะก็90 บาทนะครับ เพราะตัวละ20นี่นะ ก็3ตัว60 บาทครับ ก็ เอาไปทำเป็นอาหารได้ครับหรือว่าจะทานเลยก็ได้ครับเพราะมันสุกแล้วนะฮะ นกกระทาย่างนะครับ นกกระทาหัน สูตรพิเศษนะฮะเขาอบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมักมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขายดีครับ
รอสักครู่นะครับได้เลยในเตาก็ได้แล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับตลาดไนท์บาซ่าครับกับนกกระทาหันนะฮะ สุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
รับประกันครับผมอร่อยที่สุดในโลกครับผม รอสักครู่นะ คนขายไปไหนแล้ว ของพี่กี่ตัวนะครับ มาด้วยกันไหมเอ่ย รอแป๊บนึงนะเพราะว่ามันมีคิวอยู่สองถุง
นี่ครับ มัน มีคิวมีอะไรด้วยนะครับบางที ไอ้ที่ไม่ทันก็คือย่างไม่ทันเองนะครับเพราะว่าไฟมันต้องเร่งต้องคุมมันให้ดีนะครับไม่งั้นจะไหม้นะฮะเนี่ยครับ ขายกัน2คนครับอีกคนนึงก็ย่างอีกคนนึงก็ขายนะฮะนี่ครับ โอ้เดี๋ยวไปดูตรงที่เขาสับด้วย โอ้ใช้ถ่านแบบร้อนมากเลยครับยืนไกลๆยังร้อนเลยฮะ เดี๋ยวผมไปดูตรงที่เขาสับนิดนึงครับ
ใครมาข้ามคะ กี่ตัวคะ สับไหมคะ เอา3 ตัว 3 ตัว 3 ตัวเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ ค่ะ
ผมเอา3 ตัวครับ
คนละ3ตัว3ตัวนะฮะก็90 บาทนะครับ เพราะตัวละ20นี่นะ
จ้า
ก็3ตัว60 บาทครับ ก็ เอาไปทำเป็นอาหารได้ครับหรือว่าจะทานเลยก็ได้ครับเพราะมันสุกแล้วนะฮะ นกกระทาย่างนะครับ นกกระทาหัน สูตรพิเศษนะฮะเขาอบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมักมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขายดีครับ
รอสักครู่นะครับได้เลยในเตาก็ได้แล้วนะ